สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกันในหัวข้อเรื่อง การแก้ปัญหาลูกอ๊อดนะครับกำลังจะเป็นลูกกบเนี่ย ตายแบบง่ายนะครับว่าเราจะมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาเรียนรู้พฤติกรรมเข้าใจพฤติกรรมของลูกอ๊อดกลายเป็นกบก่อนนะครับท่านผู้ชม ลูกอ๊อดจะกลายเป็นกบอยู่ในช่วง 20-30 วันนะครับก็เป็น ในช่วงนี้นะครับลูกอ๊อดหรือลูกกบเนี่ยครับจะอ่อนแอมากนะครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสรีระนะครับ แล้วก็ลูกอ๊อดกบเนี่ย นะครับก็จะ ไปกัดกิน หางที่ยังหดไม่ดีนะครับของลูกกบแล้วก็ลูกกบก็จะไปกัดกินลูกอ๊อดนะครับ เพราะว่าโดยนิสัยของ ลูกกบเนี่ยก็เป็นสัตว์นักล่าอยู่แล้วนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ลูกอ๊อดเนี่ยนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้เหงือกนะครับหายใจนะครับเมื่อ ขาหลังเขางอกแล้วเตรียมตัวที่จะขาหน้างอกเนี่ยแล้วก็หางจะหดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาเป็นใช้ปอดหรือว่าใช้ ผิวหนังหายใจแทนนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับก็จะทำให้เขามีการอ่อนแอมากขึ้นนะครับถ้าเราจะ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องมีแผลเขาแล้วนะครับมีเขาเรียกที่ว่าเรียกแผลกบนะครับถ้าเป็นแบบธรรมชาตินะครับเราก็จะใช้ผักตบชวานะครับหรือผักบุ้งพวกนี้นะครับเพราะว่านอกจากชะลอให้น้ำเน่าเสียช้าลงแล้วนะครับรากของเขายังเป็นอาหาร อีกด้วยนะครับแล้วก็ก้านของผักตบชวาแล้วก็ผักบุ้งเนี่ยก็จะเป็นแพโดยธรรมชาติให้เขา ปีนป่ายขึ้นไปนะครับเพื่อให้รอดพ้นนะครับจากการกัดของ ลูกอ๊อดกบนะครับ ที่จะกัดหางที่ยังหดไม่หมดนั่นเองนะครับแล้วป้องกัน การที่ ลูกกบไปกัดลูกอ๊อดนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งนะครับ ลูกอ๊อดกบเนี่ยนะครับเมื่อเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงสรีระเนี่ยเขาจะว่ายน้ำนานไม่ได้นะครับ บางทีถ้าเขาว่ายน้ำ นานไม่ได้แล้วเนี่ยเขาจะปีนป่ายขึ้นไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้เขาจมน้ำหรือว่าบวมน้ำได้ นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็ควรจัดให้มี แพให้เขานะครับอย่างผมเนี่ยก็จะใช้แพกบอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็น แพไอ ฟองน้ำนะครับ ก็ที่ ที่เขาตัดเอาไปทำรองเท้าครับส่วนที่เหลือนะครับ อันนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับในเน็ตนะครับในช่องทางต่างๆนะครับทางอินเทอร์เน็ต นะครับต้องใช้แบบขนาดบางนะครับถ้าใช้แบบหนาเนี่ยเขาปีนป่ายไม่ได้นะครับอาจจะทำให้เขาโดนกัดหางนะครับเพราะหางเขายังแช่อยู่ใน น้ำอยู่ก็จะโดนกัดหางนะครับจนเป็นแผลนะครับแล้วก็ติดเชื้อ พอติดเชื้อเสร็จเนี่ย นะครับอาจจะทำให้ถึงตายได้นะครับ ในช่วงนี้เราก็ต้องลดปริมาณลงนะครับลดระดับน้ำลงนะครับ เนี่ยนะครับ พอลดระดับน้ำลงแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูน้ำอีกนะครับว่า มีน้ำเน่าเสียหรือไม่นะครับก็ต้อง ของผมก็จะใช้เกลือแกงโรยลงไปแล้วก็ลดระดับน้ำลงนะครับค่อยๆลดระดับน้ำลงนะครับเพราะว่าจะทำให้ลูกกบนะเขาค่อยๆปรับสภาพไปเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ลูกอ๊อดกบหรือว่า กำลังจะเป็นลูกกบเนี่ย ตายได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ครับแล้ว ลูกอ๊อดกบหรือว่าลูกกบที่ตายในบ่อนะครับเราต้องรีบตักออกนะครับเพราะจะทำให้น้ำเน่าเสียหรือว่าบางทีอาจจะทำให้ ลูกกบหรือลูกอ๊อดกบนะครับไปกัดกินกันนะครับอาจจะทำให้ตายได้นะครับก็รีบตักออกเลย นะครับเอาน้ำ ครับแล้วก็นำ ไปให้นะครับ เป็ด หรือว่าให้ปลาหรือว่าให้ลูกกบตัวใหญ่กินไปเป็นอาหารก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เพียงเท่านี้นะครับวิธีแก้ไขแบบง่ายๆนะครับก็ทุกท่านก็สามารถทำได้อยู่แล้ว นะครับก็วันนี้ลุงพงศ์ก็นำมาแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับหากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพงษ์พากิน Channel ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้นำผลงานดีๆมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ